สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคาบที่2นะครับเจอกับครูคิมนะครับวิชาทัศนศิลป์ ครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงนะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างนะครับรูปทรงก็คือจะแตกต่างจากรูปร่างก็คือจะมีความหนาขึ้นมานะครับหรือความลึกของรูปทรงนั่นเอง นะครับในส่วนของคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับรูปร่างมีลักษณะเป็นแบนนะครับ ไม่มีความหนาแต่รูปทรงจะมีความหนาเข้ามามีกว้างคูณยาวนะครับแล้วก็มีความหนาเข้ามา ต่อมาก็จะเป็นรูปทรง ที่อยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับรูปทรงกล้วยชิ้นนี้ก็จะเป็นรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาตินะครับนักเรียนลองสังเกต รูปทรงที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ 1. มีกว้างคูณยาวแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาลักษณะสีที่เข้มขึ้น ทำให้ภาพรูปทรงนี้ มีความลึกนะครับหรือทำให้ผลกล้วย มีความหนาขึ้นทำให้ดูเป็นทรงสามมิตินั่นเอง ต่อไป ผลของพริกหยวกเห็นไหมครับลักษณะเป็นรูปทรงสามมิติสิ่งที่จะทำให้ภาพนี้ดูเป็นรูปทรงก็คือลักษณะสีที่เข้มเห็นไหมครับลักษณะสีจะมี3น้ำหนักก็คือมีเข้ม มีสีกลางแล้วก็มีสีอ่อนหรือสว่างนั่นเองทำให้ผลพริกหยวกนะครับ มีความหนาขึ้นมาทำให้ผลพริกหยวกดูมีความนูนสังเกตนะครับสิ่งที่โดนแสงก็จะสีอ่อนสิ่งที่ไม่โดนแสงก็จะเป็นสีเข้มนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นรูปทรงที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับรูปทรงนี้เป็นรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นเห็นไหมครับอันนี้เป็นรูปลักษณะเป็นไหหรือแจกันนั่นเองสังเกตเหมือนเดิมนะครับ การที่จะให้เกิดเป็นรูปทรงก็คือ 1 ต้องมีน้ำหนักที่เข้มมีน้ำหนักกลางและมีน้ำหนักอ่อนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือลักษณะของเงา นักเรียนสังเกตนะครับภาพตามซ้ายของแจกันหรือไหมีลักษณะสีที่เข้มหรือมีเงาเข้ามา ส่วนที่โดนแสงนะครับก็จะดูสว่างทำให้รูปทรงนี้ดูกลมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นเห็นไหมครับนักเรียนลองสังเกตลักษณะของกาน้ำชาเห็นไหมครับ มีความกลมมีความลึกนะครับทำให้ดูเป็นสามมิติได้ง่ายนะครับสังเกตก็คือมีสีเข้มมีสีกลางและมีสีที่น้ำหนักที่อ่อนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะใบงานที่เราจะทำก็คือ 1 ให้นักเรียนฝึก การวาดรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยคุณครูกำหนดให้4รูปทรงนะครับได้แก่กล้วยพริกหยวกกาน้ำและ ไหหรือแจกันนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นพริกหยวกนะครับการจะทำให้พริกหยวกดูนูน ดูเป็น3มิติหรือเป็นรูปทรงที่ชัดเจนก็คือ 1 ต้องมีน้ำหนักสี3น้ำหนักนะครับได้แก่สีเข้มสีกลางและสีอ่อนนะครับอะไรที่มันอยู่ในเงาก็ทำให้สีเข้มอะไรที่โดนแสงก็จะเป็นสีที่สว่างนะครับให้นักเรียนร่างภาพพร้อมทั้งระบายสีตามแบบให้สวยงามนะครับใบงานชิ้นนี้กำหนดเป็นเทคนิคสีไม้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครูคิมสวัสดีครับ